สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน 11 วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดี ก็อยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก1ดาบ Moon นะคะ Kings of Cups เป็นไพ่หนูมุสิกะ 3เหรียญ Magician Strength นะคะ อัศวินถ้วย Page of Cups แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะ Ace of Pentacles เป็นราศีนะที่คุณกำลังจะได้รับความสำเร็จนะคะ ได้รับชัยชนะจากการแข่งขันนะ ซึ่งสิ่งที่คุณได้รับนั้น มันอาจจะต้องใช้ความเพียรพยายาม ใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจสักหน่อยนะคะ ถึงจะได้ความสำเร็จนั้นมาครอบครองนะ อยากได้อะไร อยากจะสำเร็จอะไร ก็ขอให้ลงมือทำนะ ความสำเร็จโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณแล้วนะคะนะ ลงมือทำก็จะก่อเกิดเป็น สิ่งดีๆมากมาย หรือในเรื่องของการทำงาน ก็ขอให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจขยันหมั่นเพียร ไม่ว่างานนั้นมันจะยากเพียงใดท้าทายแค่ไหน ก็ไม่เกินความสามารถ ไม่เกินความเพียรพยายาม อาจความตั้งใจของตัวคุณได้นะคะ อาจจะต้องวิ่งเต้นนะ หรือต้องต่อสู้ฝ่าฟันถึงจะได้สิ่งที่คุณต้องการมาครอบครอง แต่มันคุ้มค่านะคะนะ คุ้มค่ากับการที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อยนะ คุ้มค่ากับความเพียรพยายามที่มันไม่เสียเปล่านะคะ ก็จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณเป็นอย่างมาก หรือหากคุณอยากได้ตำแหน่งงานที่สูงขึ้นนะ มันก็ต้องมีการแข่งขันเกิดขึ้นกันหน่อย แต่ถ้าคุณ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะชัยชนะนะความสำเร็จนั้นตำแหน่งงานนั้นก็จะเป็นของคุณได้ แล้วก็มีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งด้วยนะถ้าเราแข่งขันในเรื่องใดๆก็จะเป็นผู้ชัยชนะนะคะได้รับชัยชนะ หรือถ้าทำธุรกิจที่มันอาจจะมีคู่แข่งนะแต่เราก็ไม่เสียเปรียบนะก็มีดวงของการได้ความสำเร็จได้ชัยชนะที่จะเป็นของคุณด้วยนะคะใครที่ทำงานที่ต้องบุกต้องลุยงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญใช้ความเสียสละอย่างเช่นทหารตำรวจอาสาสมัครเป็นหมอนะคะแพทย์พยาบาลต่างๆก็จะเป็นกลุ่มอาชีพที่ได้รับคำชื่นชมภารกิจที่คุณได้รับนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะสร้างชื่อเสียงนะคะแล้วก็ นำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้ามากมายเลยทีเดียวรวมถึงจะมีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆหรือชีวิตมันมีหนทางเลือกมากขึ้นก็ได้นะคะที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณดีมากขึ้นนะมีดวงของการได้เป็นผู้นำด้วยนะคะเป็นผู้นำที่ดีได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะมีมงกุฎแห่งชัยชนะที่ปรากฏขึ้นด้วยอาจจะได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีคนเล็งเห็นในความรู้ความสามารถของเราก็ได้นะคะได้รับความเมตตาเอ็นดูผู้ใหญ่เมตตาเราส่งเสริมเรานะหรือทำให้การทำงานมันดูราบรื่นมากขึ้นอะไรที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขอะไรที่มันติดขัดนะคะ มันเกิดความ มีปัญหามากมายก็สามารถหาทางแก้ไขได้นะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะด้วยความรู้ความสามารถหรือคุณสามารถนำประสบการณ์นะที่คุณมีนำมาปรับใช้ให้ จัดการกับงานที่ทำอยู่ได้เป็นอย่างดีนะคะอาจจะได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันยากขึ้นท้าทายขึ้นนะแต่ก็เป็นการได้พัฒนาความรู้ความสามารถได้ดีมากๆนะคะมีโอกาสได้ทำงานนะกับคนเก่งคนมีความสามารถมันก็จะยิ่งทำให้เราเหมือนได้พัฒนาความรู้ความสามารถไปด้วยนะคะ ได้อยู่ในสังคมใหม่ๆได้รู้จักผู้คนมากหน้าหลายตาซึ่งมันจะนำพาเราได้พบโอกาสดีๆอาจจะมีคนชวนไปทำงานด้วยไปทำธุรกิจหรือทำกิจกรรมดีๆที่เป็นการส่งเสริมให้เราได้ดิบได้ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้คำพูดการสื่อสารการเจรจาที่ไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะคุณสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้หรือสถานการณ์จากที่เสียเปรียบนะจากที่กำลังแย่ๆอยู่ก็จะพลิกกลับมานะกลายเป็นได้เปรียบได้นะคะมีดวงของการ ใช้คำพูดในทางที่ดีมากๆ ก็ขอให้พูดในสิ่งที่ดี อย่าพูดไม่จริงหรือพูดให้ร้ายคนอื่นนะ เพราะคำพูดมันอาจจะสร้างปัญหาตามมาได้ ก็พูดในสิ่งที่ดีเข้าไว้นะคะ พูดในสิ่งที่มันจะทำให้มีเงินนะ มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะ พูดดีเป็นศรีแก่ตัวนะคะ ถ้าพูดไม่ดีมันก็อาจจะนำพาปัญหามากมายมาสู่ตัวเรา ก็ขอให้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดหรือพิมพ์นะแชทในสื่อออนไลน์ต่างๆ โดยเฉพาะสื่อออนไลน์นะคะ ก็อยากจะเตือนให้มากๆเลย มันอาจจะมีประเด็นที่เรารู้สึกขัดใจนะ อยากจะแสดงความคิดเห็น แต่เราก็ต้องไตร่ตรองให้ดีด้วยว่า การแสดงความคิดเห็นของเรามันอาจจะไปทำร้ายใครหรือเปล่านะคะ อาจจะให้ทุกคนคิดเหมือนเราหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เราอาจจะต้องยอมรับความคิดเห็นต่างให้มากขึ้น แล้วก็ระมัดระวังให้มากในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นทั้งต่อหน้าหรือในสื่อออนไลน์ก็ตามนะคะนะก็ต้องสุขุมรอบคอบให้มากๆ มันก็จะสามารถเซฟความปลอดภัยให้กับตัวเราได้นะคะ แล้วก็มีดวงของการ ใช้คำพูดนะคำเจรจาที่มันจะนำมาซึ่งเงินทองมากมายเลยทีเดียว มีวาจาเรียกทรัพย์นะคะ พูดอะไรไปก็ดูจะเป็นเงินเป็นทอง ยิ่งถ้าพูดค้าขายสินค้านะอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า พูดจาดีนะคะ ก็จะทำให้มีคนนะมีลูกค้ามาซื้อของเรามากมาย ลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะลูกค้าเก่าก็ยังอยู่อย่างเหนียวแน่นทำให้ธุรกิจของเราเติบโตนะมีกำไรมากมายเลยทีเดียวนะคะ มีคำพูดที่นะเรียกเงินเรียกทรัพย์ เข้ามารัวๆกันเลยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วความที่คุณ มีความโดดเด่นนะคะนอกจากโดดเด่นเรื่องของการใช้คำพูดแล้ว สติปัญญาดีเฉลียวฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ บางทีความคิดของคุณอาจจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้ เราคิดอะไรดีๆ มีไอเดียอะไรแปลกใหม่นะก็ขอให้ลงมือทำอาจจะสร้างอาชีพใหม่ให้กับคุณ สร้างช่องทางในการหาเงินเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ยิ่งช่วงนี้นะงานที่ต้องใช้ความคิดใช้จินตนาการอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับการออกแบบนะคะ งานด้านศิลปะหรืองานที่ต้องรังสรรค์ผลงานด้วยความคิดนะด้วยดีไซน์ต่างๆ ซึ่งมันจะทำให้คุณมีผลงานได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะเป็นงานช่างก็ได้นะ ช่างเสริมสวย ช่างแกะสลักนะคะนะที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะด้านนะก็จะมีผลงานที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณมากๆ แล้วก็มีการ เริ่มต้นบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆที่ดีมากๆนะคะ หากคุณอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างในช่วงนี้ลงมือทำเลยนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากๆถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ฤกษ์งามยามดีอ่ะ มันก็ดีตอนที่เราคิดจะลงมือทำนั่นแหละนะก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีสำหรับเราแล้วการที่เรากล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะเผชิญกับความกลัวในอดีตที่เราเคยกลัวมาก่อนนะคะเราลบล้างนะความกลัวนั้นออกไปแปลเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นมันก็จะทำให้คุณได้พบความสำเร็จมากมายเลยทีเดียวนะคะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเราไม่จำเป็นว่าจะต้องเริ่มแบบยิ่งใหญ่นะคะด้วยเงินลงทุนสูงนะทำอะไรใหญ่โตเกินไปมันอาจจะสร้างความกดดันให้กับเราก็ได้เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนนะคะค่อยๆเติบโตไปอย่างช้าๆนะช้าๆได้พาเล่มงามก็จะก่อเกิดเป็นความมั่นคงนะเกิดขึ้นมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นราศีนะที่จะมีความเข้มแข็งมีความเก่งเพิ่มขึ้นนะคะอาจจะด้วยมีประสบการณ์ชีวิตหรือบทเรียนชีวิตต่างๆที่คุณได้เจอมามันจะช่วยสอนคุณมากมายเลยทีเดียวสำหรับใครที่อาจจะเคยทำผิดพลาดนะคะเคยทำบางอย่างล้มเหลวมาก่อนก็อย่าเพิ่งหมดพลังใจจงให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะการเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้มันจะทำให้คุณไปได้ดีมากกว่าเดิมนะคะนะอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเราไม่สามารถจะไปแก้ไขอะไรได้นะเราจงมองไปข้างหน้านะคะทำปัจจุบันให้ดีเพื่ออนาคตก็จะดีตามไปด้วยนะอย่างน้อยๆบทเรียนประสบการณ์ชีวิตมันก็ทำให้เรารู้นะว่าสิ่งไหนมันไม่เหมาะกับเราเราได้รู้แล้วเราก็จะได้ไปใช้วิธีอื่นเบนเข็มไปในทิศทางอื่นที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้นเหมือนเรากำลังคัดกรองนะคะอะไรที่มันไม่เหมาะกับเราก็นะก็ออกจากสิ่งนั้นไปแล้วก็ไปสู่สิ่งที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้นโชคชะตามันกำลังนำพาคุณไปสู่ทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นไปสู่ทางที่มันเหมาะสมกับเรานะคะนะไปสู่สิ่งที่คู่ควรกับเรามากขึ้นด้วยแล้วก็มีดวงของการได้รับชัยชนะด้วยนะคะเนี่ยแข่งขันอะไรนะก็จะได้รับชัยชนะหรือไพ่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่าหากคุณกำลังเผชิญนะคะกับสิ่งไม่ดีทั้งหลายอาจจะเป็นอุปสรรคปัญหามากมายที่คุณกำลังเผชิญอยู่บางทีอาจจะต้องใช้ความนิ่งใช้สติให้มากเพื่อที่จะนำพาคุณให้ผ่านพ้น สถานการณ์แย่ๆนั้นไปได้นะคะสติมาปัญญาเกิดนะอย่าเพิ่งรนอย่าเพิ่งกลัวเพราะถ้าเรารนเรากลัวมันจะทำให้เราแบบตื่นเต้นไม่มีความเป็นตัวเองทำให้คิดอะไรไม่ออกเลยนะคะเราลองเรียกสติตัวเองกลับมาก่อนนะค่อยๆคิด นิ่งไว้นะคะแล้วก็จะเกิดสมาธิเกิดสติขึ้นจะทำให้เราสามารถเอาตัวรอดได้นะในสถานการณ์คับขันต่างๆด้วยนะคะแล้วก็มีดวงของการได้รับนะคะความรักที่ดีได้รับการดูแลเอาใจใส่เหมือนมีคนมาใจดีกับเรามากขึ้น มีคนมาช่วยเหลือเรา support เรานะคะหรือมอบกำลังใจดีๆให้กับเราก็ได้อาจจะหมายถึงความรักในกลุ่มเพื่อนฝูงนะคะที่คอยช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันดีนำพากันไปทำแต่สิ่งดีๆก็ได้เหมือนคุณกำลังได้ คบเพื่อนที่ดีนะคบเพื่อนดีก็จะนำพากันไปทำสิ่งที่เป็นสิริมงคลทำสิ่งดีๆเพื่อจะก่อเกิดเป็นความสำเร็จหรือก่อเกิดให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นแต่ถ้าพากันไปทำสิ่งไม่ดีนี่ก็อย่าทำดีกว่านะคะก็จงอยู่บนหลักของความถูกต้องด้วยนะแล้วก็เป็นราศีนะคะที่โดดเด่นเรื่องของความรักด้วยนะความรักของหนุ่มสาวหรือจะเป็นกลุ่ม LGBTQ ก็ได้นะคะไม่ว่าจะมีเพศสภาพแบบไหนย่อมเจอความรักที่ดีเจอความรักที่ทำให้คุณมีความสุขได้ก็จะได้เจอคนถูกใจเจอคนที่ถูกสเปคคุณนะอาจจะเป็นเหมือนเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษานะซึ่งกันและกันก่อนนะคะปรึกษากันไปปรึกษากันมานะก็จะก่อเกิดเป็นความรู้สึกที่ดีต่อกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นราศีที่จะได้รับโอกาสดีโอกาสที่ยิ่งใหญ่เข้ามาในชีวิตนะคะก็ทำโอกาสนั้นให้เต็มที่สุดความสามารถเพราะว่าน้อยคนนักที่จะได้รับโอกาสนั้นนะมันอาจจะไม่มาหาเราอีกเลยก็ได้ก็ทำให้เต็มที่นะคะสุดความสามารถซึ่งโอกาสนั้นน่ะมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของการทำงานโอกาสในการหาเงินเพิ่มขึ้นนะหรือมีเรื่องดีๆที่เข้ามาทำให้คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้แล้วก็จะมีข่าวดีมีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์เลยนะคะนะแล้วก็มีไพ่หนูมุสิกาด้วยเหมือนคำขอพรคำอธิษฐานของคุณที่ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังถูกส่งต่อนะไปสู่ นำพานะคะไปส่งให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ท่านให้ท่านได้รับรู้นะคะให้ท่านได้เห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือจะอวยพรอวยชัยให้คุณนะคะทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องขอให้คุณจงยึดมั่นคุณงามความดี กระทำแต่สิ่งที่ดีไว้นะคิดดีทำดีพูดดีแล้วชีวิตของคุณก็จะได้ดีอย่างแน่นอนขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ